การนำเสนอสินค้าชุมชนผลิตภัณฑ์จากกะลามะพร้าว จากการสำรวจประชาชนบ้านซำบ่างหมู่ 5 ตำบลห้วยส้ม อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย พบว่าส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกร ซึ่งมีรายได้ไม่พอกับรายจ่ายส่งผลให้ชีวิตความเป็นอยู่ไม่ค่อยดี นักจึงให้ความสนใจที่จะประกอบอาชีพเสริมมารองรับ และประกอบกับพื้นที่ในอำเภอภูกระดึงส่วนมากจะปลูกต้นไผ่ ปลูกอ้อยไม้ยืนต้นและปลูกพืชผักในครัวเรือน ผลิตภัณฑ์จากกะลามะพร้าวเป็นผลิตภัณฑ์ที่สะท้อนถึงภูมิปัญญาท้องถิ่นตำนานของปราชญ์ท้องถิ่น วิถีชีวิตชาวบ้านตลอดจนวัฒนธรรมที่ดีงามของการเรียนรู้ เป็นสินค้าที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่สามารถพัฒนาสังคมแห่งการเรียนสังคม เอื้ออาทร สังคมภูมิปัญญามนุษย์รู้จักมะพร้าวมาตั้งแต่ครั้งโบราณกาล มะพร้าวเป็นอาหารทำน้ำมันและทำเป็นเครื่องปรุงอาหารหวานคาวนานาชนิด มะพร้าวจึงถือเป็นพืชที่มนุษย์ทุกชาติทุกภาษารู้จักคุ้นเคยเป็นอย่างดี กะลามะพร้าวนั้นเคยทำเป็นของใช้ประเภทขันตักน้ำ กระบวยตักน้ำ และทำเป็นป้อยตวงข้าวสารสำหรับหุงข้าวกันมาช้านาน หากเป็นกะลาใหม่ๆ ก็สามารถนำมาใส่อาหารรับประทาน โดยเมื่อรับประทานเสร็จแล้วก็สามารถทิ้งไปได้เลยเช่นเดียวกับการใช้ถ้วยชามโฟม หรือกระดาษที่นิยมใช้กันอย่างแพร่หลายในยุคปัจจุบัน ปัจจุบันมะพร้าวหรือกะลามะพร้าวสามารถนำมาประดิษฐ์ จัดการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ที่เพิ่มคุณค่าได้มากมาย นอกจากทำเป็นเครื่องใช้ในครัวเรือนแล้ว ยังสามารถประดิษฐ์เป็นของตกแต่งบ้าน เครื่องประดับและเครื่องแต่งกายสุภาพสตรี และผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ได้อีกมากมาย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอภูกระดึง ได้เล็งเห็นความสำคัญของประชาชนในพื้นที่ จึงได้ร่วมกับชาวบ้านคิดค้นผลิตภัณฑ์วิธีการและนำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาเพิ่มมูลค่า ต่อมาได้พบกับนายพิษพาเทียวเจ้าของผลิตภัณฑ์จากกะลาพร้าวผู้ที่มีใจรักในงานศิลปะงานไม้ งานประดิษฐ์ได้เล็งเห็นคุณค่าและความงามที่ซ่อนอยู่ในเศษกะลา และวัสดุธรรมชาติใกล้ตัวทั้งหนวดมะพร้าวไม้ไผ่เศษไม้นำมาตัดขัดเกลาประกอบร่างเติมความคิดสร้างสรรค์จนกลายเป็นผลิตภัณฑ์ของที่ระลึกเฟอร์นิเจอร์ส่งขายในหมู่บ้านและมีออเดอร์ไปต่างจังหวัดโดยใช้ฝีมือและแรงงานของเรา แต่เส้นทางการแปรรูปกะลามะพร้าวก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะต้องใช้ฝีมือความละเอียดประณีตงานแต่ละชิ้นจึงใช้เวลาและความตั้งใจของคนทำ นอกจากนี้นายพิษพาเทียวยังได้นำองค์ความรู้และความคิดสร้างสรรค์ที่มีมาใช้ในการแปรรูปกะลามะพร้าวเพื่อต่อยอดและสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นอีกด้วย โดยมีศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอภูกระดึง เป็นอีกแรงสนับสนุนและส่งเสริม ทั้งในด้านองค์ความรู้คำแนะนำไปจนถึงการใช้เทคโนโลยีและสื่อสังคมออนไลน์ เพื่อช่วยให้ผลิตภัณฑ์จากกะลามะพร้าวเป็นที่รู้จักและเข้าถึงผู้ซื้อมากขึ้น ทั้งทางหน้าร้านและทางออนไลน์ ซึ่งนายพิษพาเทียวได้ใช้สื่อสังคมเช่น Facebook Instagram TikTok เป็นช่องทางสำหรับนำเสนอผลิตภัณฑ์ เพื่อให้ผู้คนเห็นถึงความสวยงาม ประณีตเป็นเอกลักษณ์และมีมูลค่า ทั้งนี้เป็นอีกวิธีที่ช่วยให้เกษตรกรและคนในชุมชนมีรายได้เพิ่มเติม เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นอีกด้วย อีกทั้งศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอภูกระดึง ยังได้ให้การสนับสนุนและส่งต่อแรงบันดาลใจไปสู่คนรุ่นใหม่ โดยมีการเปิดให้ นักท่องเที่ยวและนักศึกษาที่สนใจ ทั้งจากในพื้นที่และจากที่อื่น ๆ เข้ามาเยี่ยมชมและศึกษาดูงานเพื่อให้ได้เห็นกระบวนการผลิตตั้งแต่วัตถุดิบไปจนถึงผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปเพื่อจุดประกายนักเรียนและคนรุ่นใหม่ให้มองเห็นคุณค่าและศักยภาพในท้องถิ่น เพื่อให้กลับไปใช้เป็นแรงบันดาลใจ เพื่อคิดค้นและต่อยอดผลิตภัณฑ์หรือบริการ เพื่อสร้างความเข้มแข็งและยั่งยืนให้กับชุมชนต่อไป ขอบคุณที่รับชม